เอาแขนออกมา เอาแขนออกใส่เสื้อดีๆ ไปไหม <laughs> แต่ละมือแต่ละเดย์
ไม่อยากจะเหมือนหมดกันได้เลย
ให้แต่งตัวไม่แต่งตัวดูดูเขา
ไม่เอา
อ่าก็ใส่เสื้อดีๆ เร็วๆ
ให้ให้ได้
ก็ช้าน้องเอาแขนออกมา เอาจะใส่ไหมครับ
ใจใจ
เอาใส่แขนอยู่ไหน
ใจนี่
ทะเลนคนเนี้ย อ่าเอาแขนเสื้อใส่ แต่งตัวเอง โตแล้ว ใส่ดีๆ
ไอ้
เมื่อไหร่คุณจะใส่เสื้อผ้าดีๆนะคุณเลโอ คุณเลโอ
ไป
ใส่เสื้อดีๆก่อนอายเขาเนี่ยมันออกจากบ้านไม่ไม่ใส่เสื้อไม่ได้ เดี๋ยวเก็กโก้กินตับ
เด็กตัวอยู่ไหน
เร็วๆใส่เสื้อผ้าดีๆเดี๋ยวเก็กโก้กินตับ
เด็กตัวอยู่ตัวไหน
อ่าใส่เสื้อผ้า ไม่งั้นให้ลงรถนะ แขนใส่ดีๆ เอาแขนข้างนี้ใส่ดีๆ จับแขนดีๆ เอาดึงเสื้อลง อ่าแต่งตัวเอง ดึงเสื้อด้านหลังลงด้วย อ่าไหนเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
จับคอเสื้อยัง
ได้แล้ว
โอเคหล่อหรือยัง
หล่อแล้ว
แล้วจะเปลี่ยนไหมกางเกงเนี่ย จะได้แมทกับเสื้อ
มาเจมแล้ว
เปลี่ยนไหม
มาเจม